นี่คืออะไรครับท่านอาจารย์นี่ผมอยู่กับอาจารย์เสือนะครับ
ปู่เขากุเลน
ปู่เขากุเลนที่ทำครั้งแรก
ลงครูปู่ใหญ่ ใช่ครั้งเดียว
นี่คือภาพใหญ่ ที่บอก
ภาพขนาดจัมโบ้
จัมโบ้ทำทั้งหมด10ใบ9ใบหรือ10ใบเนี่ย
จัมโบ้ 9 ใบ
9ใบนะจัมโบ้นะอาจารย์อักขระอะไรอาจารย์เต็มไปหมด
ขลักเขมร
ไปทางไหน อานุภาพไปทางไหน
ปู่ ขอบนบานได้
ไม่เหมือนกันนะ ไม่
ปู่เราเนี่ยขอบนบานได้
ผมก็ขอพรปู่เลยนะอักขระข้างหลังเฉพาะไหมเฉพาะเลยใช่ไหมครับ
ขอได้หมด จงอะไรขอนู่นนี้คือปู่เป็นคนตรงชอบพูดดังๆอย่าอ้างอึ้งขออะไรขอเท่านั้น
ขอเลยปู่ช่วยหน่อยปู่ช่วยหน่อยอย่างนี้นะ
ขอท่าน ถูกไง
นี่ทำปี66เนาะทำภาพเล็กเท่าไหร่ครับ100 ภาพ
ใช่ภาพใหญ่9 ใบภาพใหญ่หมดแล้วเหลือ3 ใบสุดท้าย
ใหญ่9 ใบภาพใหญ่หมดแล้วเหลือ3 ใบสุดท้ายนะครับ3ใบสุดท้ายแล้วนะครับไม่ต้องมาถามนะครับเพราะมันอยู่ในรายการนี้ผมไปแล้ว ของท่านนะครับ
มีแค่นั้นลองขอดู
นี่ก็ มีแค่นั้น ลองขอดูนะ
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ที่อื่นไม่ได้มาลองขอปู่ดู รับรองไม่ผิดหวังี
น่อาจารย์บอกว่าก็มาขอดู
ไม่ผิดหวัง ขอดู
นะครับลองขอดูลองเชื่อดู
แล้วคุณจะศรัทธาท่าน
ของมันต้องมีนะครับ ว่าปู่ของเรา